君への想いが高鳴って限りなき力生まれる。求めるならばどこまでも変わらぬ絆振りかざそう We are
What the heck พี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิ ที่ไดบัคนาเว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate 6 บางครั้งอาจจะถึง rate 10 มีทั้งระบบ ID Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะไอ้เยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงแล้วก็สวัสดีคนที่ออกไปอยู่ในทะเลอยู่ในแกนไลน์แล้วก็อยู่ใน New World นะที่ออกไปหาปูหากั้งกันทุกท่านเลยนะฮะอยู่กับผมจอห์นดี้เองไม่ใช่อยู่กับผมซินฮะจากช่อง MAOKUMA Channel นะครับแล้วอยู่กันใน Roblox Blox Fruits นั่นเองนะครับอัปเดตที่ 12 นะฮะมากันในหัวข้ออัปเดต 12 มีอะไรเพิ่มมาใหม่บ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งและก็กดติ๊กทั้งหมดด้วยนะครับ พร้อมกันแล้วนะครับนะอย่าให้เสียเวลาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเปิดมานะครับเรามาอยู่กับที่เรือนะครับมีเรือลำใหม่นะฮะนี่เรือนะครับเรืออะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน เริ่มที่อันแรกก่อนเขาปรับเลเวลตันนะครับให้เป็น 1,350 เลเวลแล้วฮะตอนนี้นะครับเลเวลตันของเราเปลี่ยนใหม่แล้วจากครั้งก่อนเป็น 1,300 นะครับเป็น 1,350 แล้วนะครับทุกคน นะฮะใครที่อยากฟาร์มก็เดี๋ยวไปฟาร์มกันนะครับแล้วก็เพิ่มเกาะใหม่ฮะเป็นเรือผีสิงนั่นเองดูด้านหลังนี่แหละหลายคนจะถามว่าเกาะตรงไหนวะพี่ไม่เห็นมีอะไรเลยอย่าเพิ่งใจร้อนทุกคนให้เรา warp มาก่อนนะฮะ warp มาก่อนนะครับนี่ สังเกตได้ว่าเรือไม่มีอะไรเลย ทุกคนเห็นประตูนี่ไหม เข้าไปเลยฮะวิ่งไปเลยไปเลยจอห์นดี้นี่ เรา warp เข้ามาในเรือเลยฮะ กูจำได้ว่าเรือมันเล็กนิดเดียวไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นะทำไมเข้ามาแล้วมันใหญ่ใหญ่วะเราสามารถเช็ค spawn ได้ตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันฮะว่า quest ในนี้นะเริ่มต้นตั้งแต่เลเวลเท่าไหร่นะครับ quest แรกนะฮะนี่เลยเริ่มต้นที่ 1,250 นะครับโอ้ XP 23 ล้านกันเลยทีเดียว <laughs> ยังโหดน่าจะเป็นในพวกนี้นะ นี่มาดูดิมันจะโหดแค่ไหนเอาหายไปดิหายไปดิโอเคมันจะแยกเป็นห้องซ้ายห้องขวานะครับซึ่ง quest อันที่2เนี่ยเสร็จแล้วนะฮะมันก็จะมี quest อีกนะครับเป็นอีก2 quest นะฮะนี่ลายนะครับก็จะมีลูกเรือนะครับไม่ใช่ลูกเรือเขาเรียกอะไรเชฟนะครับเป็น quest เชฟนะฮะอันแรกเนี่ยจะเริ่มต้นที่1เลเวล 1,300 นะครับ อันที่2เนี่ยจะเริ่มต้นที่เลเวล 1,325 นะครับนะเพราะว่าเลเวลตันจะอยู่ที่ 1,350 นะครับจะเป็นพวกเชฟนั่งง่วนพวกนี้นะฮะว้าวเฮ้ยดูหน้าตา <laughs> หน้าตายังโหดนี่มึงจะมาทำร้ายจอห์นดี้อย่างกูเหรอไม่มีทาง นี่เลยนี่เลยนี่เลยฮ่านี่ฮะโอ้และแน่นอนนะครับว่าจะมี NPC อยู่ตรงนี้ซึ่งผมจะไม่บอกก่อนว่ามันคืออะไรนะครับติดตามไปเรื่อยๆผมจะอธิบายทีละเรื่องแล้วกันนะครับด้านบนจะมีห้องว่างเปล่าอยู่ห้องหนึ่งนะครับอ๋อนี่เลยพวกนี้มันต้องอยู่ด้านบนนี้แน่เลยเนี่ยและตรงนี้นะฮะจะเป็นที่เกิดบอสนะครับซึ่งบอสเนี่ยนะฮะจะเกิดเฉพาะตอนกลางคืนนะครับทุกคนย้ำก่อนว่าจะเกิดเฉพาะตอนกลางคืนและจะเกิดตอน2คืนนะฮะ2คืนก็คือคืนที่2มันจะเกิด1รอบนะครับพอหายไปแล้วเนี่ยก็ต้องรออีก2คืนนะครับมันถึงจะเกิดอีกนะฮะมันจะมีค่าเงินใหม่เข้ามาด้วยนะครับเป็นค่าเงินที่ผมเรียกว่าค่าเงินสีส้มนะครับค่าเงินสีส้มเนี่ยจะได้จากการที่เราตีมอนในเกาะนี้หรือว่าในเรือนี้เท่านั้นนะครับซึ่งค่าเงินนี้เหมือนจะได้เฉพาะตอนกลางคืนด้วยมั้ง เปล่านี่ฮะอ๋อกลางวันก็ได้นี่หว่านะครับนี่เลยค่าเงินสีส้ม นะครับเราสามารถเช็คค่าเงินตัวเองได้นะครับว่าเรามีค่าเงินเท่าไหร่ด้วย NPC ตัวนี้นะครับนี่นะครับเราสามารถเช็คได้ว่าเรามีเท่าไหร่ตอนนี้ผมมี22เฮ้ยซึ่งนะครับแต่ละตัวก็จะให้ค่าเงินสีส้มไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นบอสเนี่ยเหมือนจะให้10เลยนะทุกคนนะเท่าที่ผมไปตีมานะครับเดี๋ยวเราจะตีบอสโชว์ด้วยนะครับเดี๋ยวต้องรอให้ถึงกลางคืนก่อนหลายคนก็น่าจะถามว่าค่าเงินสีส้มเนี่ยนะครับเอาไปทำอะไรครับพี่นะครับค่าเงินสีส้มสามารถเอาไปแลกของได้นะครับซึ่งของเนี่ย จะให้เราแลกอยู่ในเรือแห่งนี้แหละนะครับโอเคผมจะเริ่มจากด้านหน้านี้เลยแล้วกันนะครับ ด้านหน้านี้เราสามารถ เดินมาตรงนี้ได้ฮะเดินมาเลยนะครับเลี้ยวขวามานะเราจะเห็น NPC คนหนึ่งนะครับที่ยืนอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะกดเข้าไปปุ๊บ นะฮะคนนี้นะครับเขาบอกว่าเขาต้องการ50เงินส้มเนี่ยสามารถแลกหน้ากากได้ทุกคนซึ่งหน้ากากความสามารถของมันก็คือดูดเลือดประมาณ 10% แล้วก็วิ่งเร็วอีก 35% นะทุกคนนะยังข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็เถียงกันได้ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวมีไอเทมให้ดูแน่นอนนะครับแต่อยู่อีก ID นึงนะทุกคนแล้วก็อีกอันนึงนะครับเดี๋ยวขอหาก่อนว่าอยู่ไหนผมก็ลืมแล้วเหมือนกันนะ จุดต่อไปก็ให้เลี้ยวซ้ายมานะครับแล้วก็จะมีห้องนอนอยู่นะทุกคนนะสามารถไปคุยกับเขาได้นะครับตรงนี้เหมือนจะให้เราแลก100นะครับ100เงินส้มเนี่ยจะได้ดาบนะทุกคนเป็นดาบ Midnight นะฮะ เป็นดาบที่ drop จากเป็นดาบที่มาจากบอสด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูกันว่าดาบหน้าตาเป็นไงแล้วกันนะครับโอเคอีกจุดหนึ่งก็คือนะครับเราสามารถเดินมาทางซ้ายนะฮะแล้วก็มันจะมีเหมือนอารมณ์เป็นห้องลับนะทุกคนนี่แหละมันจะแบบ นะฮะเดินมาแบบนี้เราอาจจะเห็นว่ามันเป็นกำแพงเนี่ยจริงๆไม่ใช่นะฮะเราสามารถเดินลงมาได้นะทุกคนนะ นี่เลยเดินลงมาได้แล้วก็จะมีมอนอยู่ด้วยนะครับ อย่างนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้สามารถมาแลกได้นะถ้าจะไม่ผิดนี่เลย25นะครับจะแลกเป็นปืนนะทุกคนนะเป็นปืนนั่นเอง ปืนอะไรนั้นผมไม่รู้นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันท้ายคลิปว่าจะเป็นอะไรยังไงนะครับโอเคนะฮะหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับแต่ว่าบอสทำไมบอสยังไม่เกิด นี่มันก็เข้าคืนที่2หรือยังวะเนี่ย โอเคทุกคนครับเหมือนเขาจะตี raid บอสกันอยู่นะฮะแต่กูดูอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย นะครับมาขออาราเวงกับเขาหน่อยละกันนะครับบอสเนี่ยจะถือดาบนะครับเป็นดาบพิเศษนะเนี่ยสังเกตได้ว่ามันจะใช้เป็น สีม่วงๆนี่แหละนะครับเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น skill สีม่วงเป็นดาบด้วยนะครับนี่เราถือดาบสีม่วงอยู่เห็นไหมเห็นไหมคุ้นๆไหมไม่ใช่คุ้นๆจะเห็นหรือเปล่าล่ะ ใช้ผลแสงไปก่อนไม่รู้ใคร โอเคอ้าวตายแล้วมันตายหรือยังยังนี่หว่าเนี่ยยังอยู่นะฮะเนี่ยมันใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วนี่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 เอาไปหน่อยจัดสักดอกเด้ จัดเด้ จัดเด้ ได้ปะเนี่ยยังไม่ตายนี่หว่า จะได้ยังไงเอาตายโหงแล้วทุกคน โอเค นี่แหละฮะคือบอสนะครับ ให้ดูแค่นี้ก็พอ โอเคอย่างต่อไปนะฮะก็คือนะครับเห็นที่ชื่อผมไหมนะฮะเห็นคำว่าไอรอนแมนด้านหน้าไหมฮะทุกคน <laughs> มันก็คือระบบฉายานั่นเองนะฮะจะเรียกว่าไงดีอะซึ่งระบบนี้ก็เป็นระบบเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็คือทำ quest ต่างๆนานาฮะอย่างเช่น เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับเราต้องไปที่ศูนย์บัญชาการลับของเราก่อนนะฮะมาตรงนี้เลยฮะมาตรงนี้เลยนะครับนี่คือ ห้องบัญชาการนะครับให้เราลงมาตรงนี้นะครับมีกล่องบังด้วยนะนี่ลงมาตรงนี้นะฮะจะมี NPC ตัวหนึ่งยืนอยู่นะครับสามารถคุยกับเขาได้แบบนี้นะครับกดเข้าไปนะครับนี่เลยนะฮะ เป็น title นะครับซึ่งฉายาก็มีให้เราปลดล็อกด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับฉายานี้นะครับทำได้ด้วยวิธีการ awakening นะครับหรือเดี๋ยวขอยกตัวอย่างนี้มันง่ายๆแล้วกันนะครับเล่นในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยประมาณ1ชั่วโมงเราก็จะได้ฉายาที่มีชื่อว่า The Shadow นะครับแล้วกดใส่แล้วก็ลองพิมพ์ดู ปั๊บนี่ฮะเราจะมีคำว่า The Shadow อยู่ด้านหน้านะครับ เท่ไหมบางอันมันก็จะเปลี่ยนสีด้วยนะทุกคนนะบางอันก็มีเงื่อนไขว่าคุณต้องมีเงิน20ล้านขึ้นไปนะถึงจะแบบได้ฉายานี้เข้ามานะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสะสมดีเหมือนกันโอเคผมมีแค่นี้เลยเนี่ย <laughs> ทำไมกูมีน้อยจังวะนี่ฮะ The Sword Man นะครับเราเป็นแบบ นักใช้ดาบอะไรเงี้ยนะฮะเท่ๆก็มี Iron Man นั่นแหละผมว่า <laughs> Iron Man นี่น่าจะเท่สุดอันนี้เลยอันนี้เลยนะครับนี่ Iron Man เนี่ย Iron Man ฮ่าเป็นไงเท่ปะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมมีค่าเงินสีส้มครบ25เลยฮะเดี๋ยวเราลองเอาไปแลกกับปืนดีกว่านะอยากรู้เหมือนกันว่าหน้าตามเป็นยังไงนะครับไม่เลยมาแลกกับคนนี้เลยมาแลกกับคนนี้เลยนะครับป้าบก็ไปเรียบร้อยนะปืนเรียบร้อยได้ปืนมาแล้วทุกคนเป็นไรเฟิลเหรอ ปืนดำเลย ไหนขอดูดิโอ้ปืนโคตรง่อยเลยอุ้ยแล้วยิงเป็นกระสุนสีฟ้าด้วย โอ้และโอ้ท่าแม่ง150กับ300 mastery ให้พี่มึงเล่นเถอะ เอาจริงไม่ค่อยมีใครเล่นปืนอยู่แล้วแหละนะครับเป็นลูกซองโง่ๆเลยว่ะ โอเคครับทุกคนเราอยู่กับ ID นะฮะ ที่ค่อนข้างจะโหดพอสมควรนะครับเพราะว่านะฮะเป็น ID ที่มีดาบนี้แล้วนะครับเขาเรียกว่าอะไรอะนะฮะดาบ Midnight Blade นะฮะหรือว่าดาบกลางคืน และชื่อมันไม่ซ้ำกับ Dark Blade หรอวะอ๋อ Dark Blade มันดาบความมืดแต่นี่ดาบกลางคืน <laughs> กูก็งงเหมือนกันนะฮะก็ดาบนี้นะครับอย่างที่เรารู้กันว่าเราต้องสะสมนะครับเงินส้มให้ถึง100นะครับเพื่อไปแลกมาได้นี่ดาบมันเท่จัดเลยว่ะ ถ่ายรูปไปหน่อยดิ <laughs> ดาบเท่เกิน ก็สลับดาบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูท่าฟันกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยเท่ว่ะจะปั๊บ ปั๊บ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 นี่นะฮะอุ้ยโคตรเท่ เดี๋ยวมาลองหวดกับไอ้ด็อกเตอร์ตรงนี้ดูดินี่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 อุ้ยอุ้ยมีการแบบ ฟันเสยด้วยนะทุกคนนะโคตรเท่โคตรเท่ ใช้อะไรของมึงอะไรของมึงสำหรับดาบนี้นะฮะจะมี2 skill ด้วยกันก็คือ skill Z นะครับใช้150 mastery นะเดี๋ยวมาดูกันว่า skill เป็นยังไงนะกด Z ครับ อุ้ย มึงเปิดประตูมิติหรือเปล่าเนี่ย <laughs> skill เหมือนเปิดประตูมิติเลยว่ะให้เดี๋ยวดูอีกรอบนึงฮะทุกคน นี่นะฮะเป็นการดูดคู่ต่อสู้แล้วก็ผลักคู่ต่อสู้ออกนะครับอีก skill หนึ่งฮะใช้325 mastery ครับผม โอ้โคตรโหด skill X ฮะนี่ ก็เป็นการปาดคู่ต่อสู้เอานิ่งเลยเอาล้มเลยล้มเลยล้มเลยไหมล่ะมึงดูแล้วก็ตบนะฮะ ดาบมึงเท่เฉยๆว่ะกูดูแล้วนะครับ skill ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เลย skill X นี่นี่ โอเคนะฮะเคลือบฮาคิกันดู พอเคลือบฮาคินะครับสังเกตได้ว่าตรงกลางดาบยังมีสีอยู่นะฮะก็ถือว่าเป็นดาบที่เท่มากๆเลยนะครับโคตรเฟี้ยวนะฮะแล้วก็ item อันต่อไปฮะที่ได้มาจากการแลก artifact ไม่ใช่ artifact เขาเรียกอะไรเงินส้มนะฮะ50นั่นเองนะครับก็คืออันนี้ลายนะครับจุ่มนี่เขาเรียกว่า Ghost Mask นะฮะหรือว่าหน้ากากผีนั่นเองว้าว ว่าเหมือนยักษ์มากกว่านะ สำหรับหน้ากากนี้จะเพิ่มนะครับโอกาสการดูดเลือดประมาณ 10% แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นประมาณ 35% นะเดี๋ยวถอดก่อน นี่คือแบบเดินปกติทุกคนดูไว้นะเดินปกตินะ พอผมกดใส่ปุ๊บปั๊บปี๊บ เร็วขึ้นไหม ไม่รู้เหมือนกันกูก็มองไม่ออกนะทุกคนก็เอาก็ถือว่ามันเร็วขึ้นนั่นแหละนะครับ แล้วก็มันมีเผ่าใหม่เพิ่มมาด้วยนะทุกคนนะเผ่าใหม่นะครับเผ่าใหม่นี้นะครับก็สัญลักษณ์ของมันก็คือเขาอันนี้ฮะเขาแดงๆกันนี้นะครับซึ่งนะครับเท่าที่หามาได้เขาน่าจะเรียกมันว่าเผ่าปีศาจหรือเผ่ามารหรือเผ่าผีเผ่าบ้าอะไรก็ช่างมันเถอะนะครับ ก็จะมีโอกาสการดูดเลือดนะครับในการใช้หมัดนะถ้าเราใช้หมัดต่อยเนี่ยนะครับจะเป็นการดูดเลือดคู่ต่อสู้นะฮะแต่ถ้าเราใช้ดาบไม่สามารถดูดเลือดคู่ต่อสู้ได้นะครับจะเพิ่ม damage แล้วก็พลังป้องกันแล้วก็วิ่งเร็วเล็กน้อยตอนเราเปิดนะผมไม่รู้ว่าเปิดอันไหนน่าจะอันนี้มากกว่านะประมาณนี้แหละนะครับไม่มีอะไรมากแต่ก็เหมือนจะเร็วขึ้นเนาะ โอเคทุกคนผมจะมาสอนวิธีการทำเผ่านี้กันนะครับวิธีการทำเผ่านี้ง่ายๆเลยฮะก็คืออย่างแรกเลยไปตีบอสก่อนครับบอสนะบอสจะเกิดตรงนี้นะครับเวลาเกิดอะไรผมบอกไปแล้วเนาะตีบอสนะครับมีโอกาสประมาณ1ใน5มั้งที่จะได้คบเพลิงสีฟ้านะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับคบเพลิงสีฟ้านะครับพอเราได้คบเพลิงสีฟ้าเสร็จแล้วเดินมาที่เพื่อเอามาให้ตัวนี้ฮะนี่เลยเจ้าตัวนี้นะครับมันก็จะบอกว่ามันหนาวนะฮะแล้วก็เอาคบเพลิงให้มันนะครับแล้วมันก็บอกอีกว่ามันต้องการนะครับเงินสีส้มอีก100นะครับเพื่อแลกการเปลี่ยนเป็นเผ่านี้นั่นเองนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าก็เป็นเผ่าที่เราทีมงานเขาบอกว่าเป็นเผ่าที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้ขนาด EVO แล้วนะเนี่ยนะครับก็เป็นว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือใครอยากจะลองก็แล้วแต่นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะฝากเพียงเท่านี้ละกันนะครับสำหรับของต่างๆนานาไม่มีอะไรละอ๋อนี่มาต่อยกูเฉยเลยอ้าวเฮ้ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เอากูตายเลย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป